แน่นอน นี่คือภาษาไทยที่น่าสนใจสำหรับเปิดวิดีโอ ของคุณเน้นความลึกลับตื่นเต้นและชวนติดตามจนจบ หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง แค่ต้องการออกเดทผ่านแอปแต่กลับกลายเป็นเหยื่อของลัทธิสุดสยองที่ซ่อนตัวอยู่ในโลกออนไลน์ เบื้องหลังรอยยิ้มของโปรไฟล์นั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือผู้ล่าผู้เชื่อในพลังมืดและพร้อมจะฆ่าเพื่อบูชายัญ คดีที่เขย่าอเมริกาและตามหลอกหลอนผู้คนมาจนถึงวันนี้ใครคือ และลัทธินี้ต้องการอะไรกันแน่ คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ถ้าคุณอยากให้ มีหลายเวอร์ชั่น สั้นยาว หรืออยากได้เสียงพากย์คำแนะนำด้านการตัดต่อประกอบก็บอกได้เลยนะครับ เรื่องราวการฆาตกรรมจากการเดทผ่านคดีของ คือหญิงสาวที่เชื่อมั่นในความรักที่เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ เธอเจอกับผู้ชายคนหนึ่งบนแอป ผู้ชายคนนั้นชื่อว่า ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และตัดสินใจจะเจอกันในโลกจริง ตื่นเต้นกับการออกไปเดทครั้งนี้ คืนนี้อากาศหนาวเย็นและท้องฟ้ามืดครึ้ม เธอขับรถไปถึงบ้านของ ตามที่นัดไว้ ท้องฟ้ามืดลงเรื่อยๆเหมือนความรู้สึกของเธอ เธอยิ้มให้กับตัวเองในกระจกของรถ เธอเดินขึ้นบันไดบ้านหลังใหญ่ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ ไม่มีเสียงอะไรจากในบ้าน ทุกอย่างเงียบมาก แค่เสียงลมหายใจของเธอที่ดังในหู แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นของสิ่งที่ไม่คุ้นเคยทำให้เธอหยุดชะงัก กลิ่นเหมือนกับโลหะ หรือไม่ก็กลิ่นของความชื้นและฝุ่น เธอเห็น ยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง ท่าทางของเขาดูแปลกๆเหมือนเขากำลังรออะไรบางอย่าง ความรู้สึกแปลกๆเริ่มปะทุขึ้นในใจของเธอ เขาบอกให้เธอนั่งลงบนโซฟา มือของเขาเย็นชา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย ทันใดนั้น ก็พูดขึ้นว่า คุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับอะไร เธอพยายามยิ้มและล้อเล่น แต่เสียงของเธอกลับแหบแห้ง แล้วสิ่งที่เธอเห็นหลังจากนั้น มันเหมือนกับภาพในฝันที่เลวร้าย หยิบมีดขึ้นมา เขาทำท่าทางเหมือนคนที่หลุดจากความเป็นมนุษย์ การกระทำของเขารวดเร็วและน่ากลัว พยายามวิ่งหนี แต่ขาของเธอเหมือนหนักเหมือนติดอยู่กับพื้น เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นของโลหะที่สัมผัสผิวของเธอ เสียงหัวใจเต้นแรงในอกของเธอ ช่วยด้วย เธอร้อง แต่ไม่มีกำลัง เสียงหัวเราะของ ดังขึ้นในความมืด และทุกอย่างก็จบลงที่นั่น อีกไม่กี่วันหลังจากนั้น ร่างของถูกพบในป่าลึก การสืบสวนพบว่าไม่ได้ทำแค่การฆาตกรรมเพียงอย่างเดียว เขามีความเชื่อในลัทธิลึกลับ และเหตุการณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่เขาเชื่อว่า จะทำให้เขากลายเป็นผู้ที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป การฆาตกรรมครั้งนี้เป็นการกระทำที่โหดร้ายและไร้เหตุผล การตามล่าของตำรวจเริ่มขึ้น แต่และผู้ร่วมขบวนการของเขาหายไป เรื่องราวนี้กลายเป็นการค้นหาความจริงที่ยังคงทิ้งรอยดำ มันเป็นคดีที่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงวันนี้ การสืบสวนเริ่มเปิดเผยข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัว พบว่าและกลุ่มของเขามีความเชื่อที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าคอนอ พวกเขาเชื่อว่าการเสียสละมนุษย์จะนำไปสู่การได้รับพลังอำนาจจากสิ่งที่พวกเขาเรียกว่ามิติอื่น แต่ที่น่าสะเตือนใจที่สุดคือ การค้นพบว่าหญิงสาวอีกหลายคนที่เคยเดทกับ ต่างก็หายตัวไปในทำนองเดียวกัน หลักฐานจากการสอบปากคำและการสืบสวนทางดิจิทัลทำให้ตำรวจพบว่า ใช้เพื่อดึงดูดเหยื่อ ทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างระมัดระวัง ไม่เคยมีใครสงสัย แต่เมื่อสัญชาตญาณของ เกิดขึ้น เธอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่ผิดปกติ แต่ก็ไม่ทันแล้ว และลัทธิของเขายังคงลึกลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตำรวจได้รับข้อมูลใหม่จากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัว เป็นข้อมูลที่เผยให้เห็นว่ายังคงเดินทางไปยังที่ต่างๆเพื่อหาผู้ติดตามใหม่ เขาและกลุ่มของเขากำลังวางแผนทำสิ่งที่เลวร้ายกว่าการฆาตกรรมครั้งนี้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะตามล่าหาตัวเขา การฆาตกรรมครั้งนี้ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจที่สะเตือนใจถึงความมืดที่ซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ และแม้ว่าเวลาจะผ่านไป คำถามที่ยังคงติดอยู่ในใจทุกคนคือ และกลุ่มของเขายังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือว่าเขาจะเป็นเพียงแค่เงาของความหวาดกลัวในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง ตำรวจยังคงไล่ล่าตัว อย่างไม่ลดละ แต่การหายตัวไปของเขากลับยิ่งทวีความลึกลับมากขึ้น การสืบสวนลึกลงไปในโลกมืดของลัทธิและการเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ ทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนเริ่มสงสัยว่า บางทีอาจมีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าการฆาตกรรมธรรมดาในคดีนี้ มีรายงานว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับลัทธิของ ยังคงซ่อนตัวอยู่ในสังคม บางคนพบว่า พวกเขากำลังสร้างกลุ่มใหม่ที่เชื่อในความสามารถของพลังลึกลับ และบางครั้งพวกเขาก็ปรากฏตัวในแอปพลิเคชันเดทต่างๆ เหมือนกับที่เคยทำ เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่เคยใช้แอปพลิเคชันเดท เพราะไม่สามารถรู้ได้ว่าใครคือลัทธิที่แฝงตัวอยู่ในนั้น สำหรับหลายๆคน การเดทออนไลน์กลายเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง และไม่สามารถไว้วางใจได้ หลังจากการสืบสวนล้มเหลวในหลายๆ ครั้ง ตำรวจได้ค้นพบเบาะแสสำคัญ พบภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกการเคลื่อนไหวของและสมาชิกในกลุ่มของเขา แต่ทุกครั้งที่ใกล้จะได้คำตอบ กลับหลบหนีไปได้เสมอ เขาดูเหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่าตำรวจจะมาที่ไหน เหมือนกับว่าเขามีการเตรียมตัวล่วงหน้า ในทุกๆการกระทำของเขา ตำรวจยังคงค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในมืด แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ และลัทธิของเขายังคงหลบหนีจากการจับกุม และใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อของเขา กลายเป็นเพียงแค่เบาะแสในคดีที่ยังไม่มีคำตอบ ในขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มพบหลักฐานที่ทำให้พวกเขาสงสัยว่า และกลุ่มของเขาอาจไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพียงลำพัง มีการสืบสวนพบว่า กลุ่มลัทธิของเขามีการเชื่อมโยงกับบุคคลหลายคนที่มีอำนาจในโลกมืด บางคนในกลุ่มยังคงมีชีวิตอยู่และยืนอยู่ในเงามืดของการกระทำเหล่านั้น ทุกครั้งที่พวกเขาหายไป เหมือนกับว่าเงามืดเหล่านั้นจะลอยตัวไปที่อื่น พวกเขากลายเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครสามารถไขคำตอบได้ กลุ่มของ เริ่มสร้างเครือข่ายของตนเองในที่ต่างๆ โดยที่ไม่มีใครสงสัย แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ สิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้เป็นแค่การฆาตกรรมเท่านั้น มันเป็นการสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการควบคุม บางคนเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ทุกคนคาดคิด ขณะที่ตำรวจยังคงพยายามติดตามตัวผู้ต้องสงสัย พวกเขากลับพบว่ากลุ่มนี้กำลังขยายตัวไปในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ทำให้การตามหาตัวและสมาชิกในกลุ่มยิ่งทวีความยากลำบาก คำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของทุกคนคือ จะมีเหยื่อคนอื่นอีกหรือไม่ และในที่สุด ใครจะเป็นคนที่สามารถยุติความมืดมิดนี้ได้ ในขณะที่การสืบสวนเริ่มขยายไปยังกลุ่มคนที่เชื่อมโยงกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า หลายคนในกลุ่มลัทธินี้มีการซ่อนตัวอยู่ในสังคมที่แตกต่างกัน พวกเขาสามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับได้ด้วยการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงตัวตน บางคนใช้ชีวิตตามปกติในเมืองใหญ่ แต่ภายในพวกเขากลับซ่อนความเชื่อที่มีต่อพิธีกรรมที่โหดร้าย มันเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น การสืบสวนเริ่มจะชะลอตัว เจ้าหน้าที่พบว่า บางครั้งกลุ่มนี้ไม่ได้แค่ฆ่าเหยื่อเพื่อพลังเหนือธรรมชาติ พวกเขายังใช้เหยื่อเพื่อการควบคุมจิตใจ การบังคับให้ผู้คนเชื่อในสิ่งที่พวกเขากระทำ และพวกเขากำลังขยายขอบเขตอิทธิพลของตนไปยังโลกออนไลน์ที่ยังไม่ได้รับการควบคุม ทุกๆ ครั้งที่ตำรวจใกล้จะจับกุมหรือสมาชิกคนอื่นๆ พวกเขากลับหายตัวไปได้อย่างลึกลับ เหมือนกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นช่วยพวกเขา ในขณะที่คดีนี้ยังคงค้างคา ข่าวลือเกี่ยวกับการเสียสละมนุษย์และลัทธิลึกลับเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว หลายคนในชุมชนเริ่มตระหนักถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ การเดทผ่านแอปพลิเคชันกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องคิดหนัก เมื่อไม่สามารถรู้ได้ว่าใครคือลัทธิที่แฝงตัวอยู่ในนั้น หลายเดือนผ่านไป ตำรวจเริ่มได้ข้อมูลใหม่จากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัว ข้อมูลที่บอกว่า ยังคงติดต่อกับผู้คนในกลุ่มของเขาผ่านข้อความลับ มีการพบการเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติในหลายเมือง และในที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเบาะแสที่สำคัญ การค้นพบครั้งนี้ทำให้พวกเขาเชื่อว่า และกลุ่มของเขากำลังเตรียมการทำสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม และอาจจะมีเหยื่อรายต่อไป ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ยากจะบรรยาย กลุ่มนี้อาจไม่ได้หยุดแค่การฆาตกรรม แต่พวกเขากำลังทำบางสิ่งที่ทำให้โลกนี้ตกอยู่ในอันตรายที่ยิ่งใหญ่ ในที่สุด คำถามที่ยังคงวงเวียนในใจทุกคนคือ และลัทธิของเขาจะถูกจับกุมได้เมื่อไหร่ และอะไรคือสิ่งที่พวกเขาจะทำต่อไป เมื่อการสืบสวนเริ่มกดดันหนักขึ้น ตำรวจได้รับข้อมูลใหม่ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แหล่งข่าวไม่เปิดเผยตัวรายหนึ่งแจ้งว่า และกลุ่มของเขากำลังเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าจะทำให้พวกเขาได้พลังเหนือธรรมชาติ การเตรียมการนี้อาจรวมถึงการขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก ข่าวนี้ทำให้ตำรวจตื่นตัวมากยิ่งขึ้น แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดูเหมือนจะลึกลับยิ่งขึ้น ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามค้นหาข้อมูลหรือเบาะแสใหม่ๆ ก็ยังคงหายไปในทุกๆ ครั้ง เขาดูเหมือนจะมีทักษะพิเศษในการหลบหนี บางครั้งเหมือนกับว่าเขากำลังดูถูกการพยายามของตำรวจ และการเคลื่อนไหวในกลุ่มของเขายิ่งซับซ้อนมากขึ้น ทุกๆการกระทำของและกลุ่มนี้ยิ่งทวีความน่ากลัว พวกเขาสามารถหลบซ่อนตัวในโลกมืดของสังคมได้โดยไม่ทิ้งร่องรอย ในขณะเดียวกัน การเสียสละมนุษย์ที่พวกเขาทำไม่ได้หยุดแค่ที่ เหยื่อคนต่อไปยังคงเป็นปริศนา ตำรวจรู้ว่าถ้าพวกเขาพลาดอีกครั้ง จะไม่สามารถหยุดยั้งสิ่งที่กลุ่มนี้กำลังทำได้ ยิ่งตำรวจตามหาพวกเขามากเท่าไหร่ กลุ่มนี้ยิ่งหายตัวไปมากขึ้น แต่ในที่สุด ตำรวจได้รับข้อมูลที่บ่งชี้ว่า อาจจะกลับไปยังบ้านเกิดของเขา และที่นั่น บางทีพวกเขาอาจจะได้คำตอบที่แท้จริง หรือบางที มันอาจจะเป็นแค่กับดักอีกครั้ง ตำรวจไม่สามารถมั่นใจได้ แต่สิ่งที่พวกเขารู้แน่คือ เวลาที่จะจับพวกเขากำลังจะหมดลง คำถามสุดท้ายที่ยังคงหลอกหลอนทุกคนคือ จะหลุดพ้นจากการจับกุมนี้ได้หรือไม่ และเมื่อถึงเวลานั้น เขาจะยังคงอยู่ในเงามืดของโลกนี้ต่อไปหรือจะถูกหยุดยั้งอย่างที่ไม่เคยมีใครคาดคิด ตำรวจเตรียมทีมปฏิบัติการอย่างเงียบเชียบ พวกเขาเดินทางไปยังเมืองเล็กๆที่เคยเป็นบ้านเกิดของ หมู่บ้านเงียบสงบล้อมรอบด้วยป่าไม้หนาทึบ อากาศเย็นยะเยือกแม้จะเป็นช่วงกลางวัน เมื่อพวกเขาเข้าใกล้บ้านร้างหลังหนึ่งบนเนินเขา เสียงฝีเท้าของพวกเขาเบาราวกับกลัวจะปลุกวิญญาณบางอย่าง บ้านหลังนั้นถูกปล่อยทิ้งไว้มานาน หน้าต่างถูกปิดด้วยไม้เก่าๆที่ผุพัง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปภายใน พวกเขาพบสิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง กลางห้องมีวงกลมวาดด้วยเลือดแห้งกรัง มีกระดาษบันทึกข้อความแปลกๆกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น บางแผ่นมีสัญลักษณ์ที่ไม่สามารถตีความได้ แต่บางแผ่นเขียนชื่อ ชื่อของเหยื่อหลายคอนอ รวมถึงชื่อของคนที่ยังไม่หายไป เหมือนกับว่าพวกเขากำลังจะเป็นรายต่อไป และที่มุมหนึ่งของห้อง มีเทียนดำจำนวนสิบสองเล่มเรียงเป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงกลางมีภาพถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เธอกำลังยิ้ม แต่ในตาของเธอดูว่างเปล่าเหมือนถูกควบคุม ตำรวจเริ่มรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงสถานที่พัก แต่มันคือสถานที่ทำพิธีกรรม สถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ขณะที่พวกเขากำลังตรวจสอบ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นบน เจ้าหน้าที่รีบวิ่งขึ้นไปทันที แต่เมื่อเปิดประตูห้องใต้หลังคา มันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงแค่หน้าต่างบานหนึ่งเปิดออก ลมพัดเข้ามาจนม่านสีดำสะบัดแรง บนผนังมีประโยคหนึ่งเขียนด้วยเลือดสดใหม่ พวกเขามองไม่เห็นเราจนกว่าเราจะเลือกให้เขาเห็น ขนบนแขนของทุกคนลุกชัน ไม่ใช่แค่กลิ่นเลือด แต่เป็นความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองจากบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เจ้าหน้าที่ทุกคนเงียบงัน ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว ความเงียบในห้องใต้หลังคาหนักอึ้งจนรู้สึกอึดอัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไป หนึ่งในเจ้าหน้าที่หยิบไฟฉายขึ้นมา เขาส่องไปตามผนังเก่าๆที่ลอกล่อน แสงไฟหยุดอยู่ที่ภาพวาดขนาดใหญ่ เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในเปลวไฟ เบื้องหลังเธอ คือเงาดำคล้ายร่างมนุษย์ที่มีปีกกางออก ตาแดงฉานเหมือนก้อนถ่านลุกไหม้ ไม่มีใครเคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน มันไม่ใช่ศิลปะ มันคือคำเตือน และข้างใต้ภาพนั้น มีคำเขียนด้วยหมึกดำแห้งกรัง การเริ่มต้นครั้งใหม่จะมาถึงเมื่อเลือดบริสุทธิ์หยดสุดท้ายตกลงบนผืนดิน หัวใจของเจ้าหน้าที่หนึ่งเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง เขารู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ราวกับว่ามีสายตาหลายคู่จับจ้องจากทุกมุมของบ้าน ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่คือความจริงที่กำลังเปิดเผยตัว ไม่ได้หลบหนีเพียงเพื่อเอาชีวิตรอด เขากำลังเตรียมบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม บางสิ่งที่อาจไม่มีใครหยุดยั้งได้ทันเวลา เจ้าหน้าที่รีบออกจากห้อง พวกเขารู้ดีว่าเวลานั้นมีไม่มากแล้ว และในเงามืดของบ้านหลังนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้น เป็นเสียงที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามาจากไหน แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงมันในจิตใจ เสียงกระซิบนั้นพูดว่า เลือดของเธอจะเปิดประตูและเราจะกลับมา เจ้าหน้าที่รีบออกจากบ้านหลังนั้นโดยไม่หันกลับไปมอง บรรยากาศยังคงเยือกเย็นแม้แสงแดดจะส่องลงมาบนหลังคา พวกเขาเก็บหลักฐานทั้งหมดและปิดล้อมพื้นที่ทันที ทีมผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาและอาชญาวิทยาถูกเรียกเข้ามา ทุกคนพยายามไขความหมายของข้อความและสัญลักษณ์ที่ทิ้งไว้ แต่คำตอบกลับยิ่งทำให้เรื่องราวลึกและมืดมากขึ้น ชื่อของเหยื่อหลายรายถูกประกาศอย่างเป็นทางการ รวมถึงชื่อของ ผู้หญิงที่เพียงต้องการเดทกับใครสักคอนอ แต่กลับถูกลากเข้าสู่ความลับของลัทธิที่ไม่มีใครเข้าใจ สังคมเริ่มตื่นตัวมากขึ้น ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับความปลอดภัยในโลกออนไลน์ และแอปเดตอื่นๆถูกวิจารณ์อย่างหนัก เพราะไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มในโปรไฟล์นั้น คือใครจริง ฮ่าฮ่าตำรวจยังคงตามล่า แต่เขาก็ยังไร้ร่องรอย ภาพของเขากลายเป็นเหมือนเงา อยู่ในความทรงจำของทุกคนอ ลัทธินั้นอาจจะเงียบลงชั่วคราว แต่ไม่มีใครกล้าพูดว่ามันได้จบลงแล้วจริง ฮ่าฮ่าเพราะในทุกๆเงามืดทุกๆการหายตัว ผู้คนยังคงตั้งคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำถามที่ไม่มีคำตอบแน่ชัด เขาอยู่ที่ไหนและเมื่อไหร่จะกลับมาอีกครั้ง เสียงลมหวิวผ่านหน้าต่าง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบในยามค่ำคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาคนเดินผ่านในกระจกห้องนอน และในทุกๆความเงียบ ยังคงมีชื่อหนึ่งที่ไม่เคยถูกลืม เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ ของความไว้ใจที่ถูกหักหลัง ของคำเตือนที่ไม่มีใครฟังทันเวลา และของความมืดที่ยังไม่เคยหายไปจากโลกใบนี้